เธอ
มา
<laughs> อ่ารถติดรถติด นะฮะสภาพป่า อยู่ในป่าตอนนี้ ไปกันต่อ กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วเธอดูดิ
ถึงสอง
เอ้ยเอ้ยระวัง นี่นะสภาพ อายา <laughs> มาฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเค อึ๊บ ถ่ายดูสภาพเส้นทางเทรลนะฮะเขื่อนขุนด่าน ขึ้นเนินนะจ๊ะ ดันเนินเด้อ เอ้ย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  ไปกันต่อ ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ชิดชิด ชิด โอ้โหพระเจ้า นี่นะฮะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ให้ดูสภาพ โอเค
ป่าทึบ
<laughs> มีแต่ป่า อึบ ชึบ
มาออกมามาแล้วทีนี้
แล้วแล้วเราก็ขึ้น
มาสันเขื่อนแล้ว
มาสันเขื่อนดูหัวเป็นควายเลย
ดูดูความยาว
เธอไปทางฝั่งนู้น โอ้โหสวยมาก เสียดายยังไม่สว่างนะจ๊ะณตอนนี้
ขึ้นเขามาแล้ว
หกโมงกว่าๆว่า แล้วเราจะไปกันไกล ไปกัน ไปกันต่อ กิโลที่สาม
จิบจิบน้ำก่อน
โอเค ว้า อากาศดีไหม
ไป หกโมงกว่าแล้ว
ว้า ไป อีกไกล เธอ ตอนนี้ วิ่งลงไป โอ้ว้าว ลงเนินนะครับ โอ้โหโอ้ เบรกไม่อยู่ ไปแล้ว เบรกไม่อยู่แล้วครับ ไป ไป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  เธอ เธอ เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่
ไปแล้วครับ วิ่งตาม ช่างนุกุลไป ไป ว้า
เราขึ้นไปนู่น
ใช่ ตอนนี้ เท่าไหร่
แปดโลแล้ว
จะแปดโลแล้ว ไปกันต่อ ไป ไป เดินไปเลย เข้าเส้นทาง น้ำตกนางรองนะฮะ เข้าไป ว้า ไป ไปเรื่อยๆนะฮะ เข้า น้ำตก ไป
อ๋อ
โอ้โอ้ยี่ห้าระวังระวัง
โทษนะครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับ
ไปเลยครับโชคดีครับ ไปแล้วยี่ห้าโลไปแล้ว ฮะ ฮะ ไปเข้าไปอีกรอบ
ที่ว่าจะไม่ไปแล้วน่าจะป่า มันงอกอะไร
เธอ เข้าไปอีกรอบ
เข้าป่าเข้าป่า
ไปเลยนะครับ มัวแต่มองกล้องจะมีจะปากแตกอะเด้อ ว้า
ดูแล้วไม่ได้ขับของเก่า
<laughs> ไปต่อ เข้าป่ากันต่อ ฮึบฮึบฮึบ
ไปดิ้นเลย
ว้าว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  เธอหันหน้ามาไป อ่ะรถติดนะฮะ เฮ้ย รถติดรถติด โห โอ้โห ให้ตายเถอะ ไปนู่นแล้วนะครับ โอ้โหระวังระวัง ไปต่อ ไปกันต่อข้ามโขดหินแล้วไปกันต่อ ไปโอ้เธอถอยทางยี่ห้าดิเธอถอยทางพี่เขาหน่อย โอเค ไปกันต่อนะ เข้ากิโลที่สิบ จุดให้น้ำ แวะกินแตงโมแป๊บ แวะกินแตงโมหน่อยนะจ๊ะ สิบกิโลแล้วไปกันต่อ แตงโมไกลไหมวันเนี้ย
ได้มาสิบโล เราจะได้กิน
<laughs> รอหน่อย สิบโลแล้วนะจ๊ะไปกันต่อ
มองสะดุดหิน
ไปยัง
ไปลุย
ไปกันต่อ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ไปแล้วช้างนุกุลไปแล้ว ช้างนุกุลไปแล้วนะครับ ขึ้นไป อย่า ไปต่อไม่รอแล้วนะครับ โอ้โหดันเนินแล้วเกิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ว้า ว้า เข้าป่ากันต่อ โอ้ยอย่างเงี้ย อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว ไป เข้าป่านะจ๊ะ
อย่างว่า
อย่างว่า
หาเรื่องหาเรื่อง
มาหาหน่อไม้ไง
มันจะไม่สมชื่อรายการ
ตอนนี้ ขากับร่างกาย ไม่สัมพันธ์กันแล้วครับ เป็นไงหนู เป็นไง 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 ตามมา
หอบอยู่
ตามมา ตามมา
ขาอ่อนแล้ว
เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมทาง
ขาอ่อนแล้ว
สาวสวย ขาอ่อนแล้ว
นี่ดูต้นหวายนี่ หวายใหญ่มาก
เราจะมาเก็บหวายหรือเปล่า โอ้โห ถ้าเซล้ม <laughs> โอ้ ถ้าเซล้มนะ
นี่ดงหวายนี่
ถ้าผิดจังหวะนะ ฮ่า ถ้าผิดจังหวะ อาจเป็นเม่นได้นะฮะ ไปแล้ว ไป ไปกันต่อ เข้าป่าอีกรอบ อ้าวดับแล้วคะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวรบกวน โอเค ขอบคุณค่ะ เข้าไปอีกรอบ ตอนนี้ ระยะที่สิบเอ็ด โอเค ไปกันต่อ สิบเอ็ดโลแล้ว เข้าไปอีกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ระยะนี้ ไปแล้ว ช่างนุกุลไปแล้ว ไปก่อนเลย ช่างภาพแช่น้ำ
มีตัวอะไรบ้าง
นี่นะ เส้นทาง ไป ไป ไปเดี๋ยวฉันตามไป
ดีนะ
อืม <laughs> ไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป นี่นะฮะ หนทาง ต้องค่อยๆไปนะฮะ ไป โอเค ใกล้ถึงแล้วนะฮะ
ใส่เลย
กิโลที่ สิบสี่ นู่น เส้นชัยอยู่นู่น ฝั่งตรงนู้น ต้องข้ามน้ำ นี่ เธอลงไปก่อนฉันเลย ข้ามน้ำไป ไป ไป นะฮะ ไป ฮ่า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  นี่
ต้องเดินดี
เออ ไป ไกลอยู่ เปียกนะ
ต้องการในรองเท้า
<laughs>